ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมอาณาจักรชันโรงอิตาม่า นะครับ แล้วก็มีนางพญานะครับที่เห็น ในภาพตอนนี้นะครับผม รังเขาจะค่อนข้าง เหมือนเอเลี่ยนหน่อยนะครับ มีชันโรงงานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม เป็นพี่เลี้ยงช่วยดูแลนางพญาแล้วก็สร้างรังนะครับ นี่ครับ ชันโรงอิตาม่า นะครับพวกพี่เลี้ยงก็จะดูแลทำความสะอาดนะครับ ให้ ชันโรงภายในรังให้กับลูกอ่อนนะครับ ถ้ามีขยะอะไรเขาก็จะเก็บออกไปทิ้งข้างนอกรังนะครับ นี่ครับนี่เป็นช่วงไข่นะครับ แล้วก็มีกระป๋องน้ำหวาน